รมณ์กำหนดอารมณ์ให้แน่วแน่ดิ่งไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งข้างนอก ทั้งสิ้นทั้งปวง และในขณะนั้นก็มุ่งจิตเพื่อให้เป็นสมาธิที่มีการเป็นไปเพื่อการสิ้นอาสวะ การสิ้นอาสวะก็คือการมีนิพพานเป็นอารมณ์ อาสวะก็หมายความถึง ลักษณะของกิเลสที่จากหยาบไปจนกระทั่งถึงละเอียดที่สุด จากกิเลสหยาบไปถึงนิวรณ์ จากนิวรณ์ไปถึงอาสวะ ซึ่งมันเหลือเป็นชั้นละเอียดจนมองดูเหมือนกับไม่มี แต่เมื่อขุดคุยให้ละเอียดก็จะพบว่ายังมีอะไรเหลือเป็นเศษเล็กๆน้อยๆ ก็ต้องมุ่งที่จะกำจัดกวาดล้างสิ่งเหล่านั้นให้จิต สงบเยือกเย็นได้ การที่จะกำหนดสิ่งเหล่านั้นนั่นก็คือกำหนดดูให้เห็นความเกิดขึ้น ตั้งอยู่และความดับไปของอุปาทานขันธ์ นี่นะคะอุปาทานขันธ์เรามักจะมองข้าม ไม่เห็นว่าความยึดมั่นถือมั่น ในเบญจขันธ์คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้ เป็นสิ่งเกี่ยวเกาะ อันเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดก่อ ความรู้สึกเป็นตัวเป็นตน ไม่ให้เป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็มุ่ง ที่จะ ให้สิ้นอาสวะ ก็คือสิ้นความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นเบญจขันธ์ พูดง่ายๆก็คือสิ้นความยึดมั่นถือมั่น ในความเป็นตัวเป็นตนหรืออัตตา เพราะฉะนั้นถ้าทำดังนี้ก็จะเรียกว่าเป็นระบบปฏิบัติสมาธิที่ถูกต้อง และระบบที่นิยมใช้กัน หรือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงปฏิบัติตลอดพระชนชีพของพระองค์ ก็คือระบบของอานาปานสติภาวนานั่นเอง ทีนี้ก็กล่าวต่อไปว่า สมาธินี้เป็นบาทฐานของปัญญา คือเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญา คือพัฒนาปัญญาให้แหลมคม เพื่อเกิดเพื่อสามารถแทงทะลุแจ้งในธรรม เพราะฉะนั้นสมาธิที่เป็นปัจจัยให้เกิดปัญญานี้ ก็จะ บังเกิดผลที่สามารถสัมผัสได้ สำหรับผู้ปฏิบัติสมาธิ ก็คือในขณะที่ปฏิบัตินั่นเอง จะมีความสุขในทิฏฐธรรม ทิฏฐธรรมก็คือปัจจุบันขณะ พอจิตมีความสงบเยือกเย็นไม่มีความวุ่นวายเข้ามากดเกี่ยวเกาะ ก็ใช่ไหมคะ มีความรู้สึกเป็นสุข สุขเบาสบายเหมือนกับจิตได้พักผ่อน แล้วก็ได้พักจริงๆ นอกจากนี้ก็ต้องมีการกระทำที่ทำให้เกิดธรรมะใหม่ที่สูงขึ้นไป แล้วก็มีการรักษาธรรมะเก่า ที่เกิดขึ้นแล้วอยู่เป็นประจำด้วย ก็เหมือนอย่างเช่น การปฏิบัติของอานาปานสติที่เป็นไปตามลำดับ ในตอนแรกควบคุมลมหายใจ พอควบคุมลมหายใจได้แล้ว ก็ พัฒนา ไปถึงการรู้จักในเรื่องของเวทนาแล้วก็ควบคุมเวทนาให้ได้แต่ในขณะเดียวกันก็คงรักษา ความสามารถ ในการที่ควบคุมลมหายใจยังคงอยู่ แล้วก็รู้จักเวทนาทุกขณะจิตแล้วต่อไปก็ถึงการศึกษาเรื่องของจิต ทุกลมหายใจก็ไม่ทิ้งความรู้ความเข้าใจในธรรมะที่เกี่ยวกับเวทนาจนกระทั่งไปถึงในลำดับของการพิจารณาธรรมในหมวดธรรมานุปัสสนา นี่คืออธิบายสั้นๆว่าที่ท่านบอกว่าในการปฏิบัติสมาธินั้น ต้องมีการกระทำอย่างที่เรียกว่าทำให้เกิดธรรมะใหม่คือหมายความว่าเจริญขึ้นนั่นเองนะคะแต่ในขณะเดียวกันก็รักษาสิ่งที่ได้เกิดขึ้นแล้วเอาไว้ด้วยอย่าปล่อยทิ้งอย่าปล่อยทิ้งถ้าปล่อยทิ้งก็จะต้องมาตั้งต้นใหม่ไม่รู้จบ ฉะนั้นการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องทุกขณะก็จะทำให้เกิด การที่สามารถจะรักษาธรรมะเก่าเอาไว้คือที่เคยได้แล้วเป็นแล้วแล้วก็เพิ่มพูนธรรมะใหม่ขึ้นตลอดเวลา แต่ถ้าปฏิบัติบ้างไม่ปฏิบัติบ้างก็แน่นอนแล้วนะคะ มันก็ขาดการติดต่อประเดี๋ยวก็ต้องมาตั้งต้นใหม่ประเดี๋ยวก็กระโดดไปประเดี๋ยวก็ย้อนกลับมาธรรมะเจริญได้ยากนะคะ สมาธินี้ถ้าทำให้จิตเกิดกำลังที่เหมาะสมแก่การงานแล้วแล้วก็จะสามารถกำจัดนิวรณ์ได้ นิวรณ์นี้เป็นศัตรูตัวร้ายกาจเลยฮะ ร้ายกาจในการที่จะทำให้ผู้ปฏิบัติธรรมได้รับความสำเร็จในการปฏิบัติ เพราะมันจะเข้ามาเกี่ยวมาเกี่ยวเกาะรบกวนจิต ให้เพลิดไปเรียกว่าเกิดสังขารฟุ้งซ่านไปก็เพราะนิวรณ์เป็นต้นเหตุเพราะฉะนั้นถ้าทำสมาธิ ให้จนจิตเกิดกำลังคือมีลักษณะของความบริสุทธิ์มีกำลังตั้งมั่นเข้มแข็งมีความพร้อมควรแก่การงานแล้วแล้วก็ ก็จะขจัดนิวรณ์ กำจัดไม่ให้นิวรณ์เกิดขึ้นได้ อานิสงส์ของสมาธินอกจากจะเป็นบาทฐานของปัญญาแล้ว ก็จะทำให้เห็นไตรลักษณ์ คือเห็นกฎของธรรมชาติ แล้วก็เกิด ญาณทัศนะยถาภูตญาณทัศนะคือสามารถเห็นสิ่งทั้งปวงตามเป็นจริง อย่างถูกต้องยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น แล้วก็ต่อไปข้างหน้าก็จะทำให้มีสติที่สมบูรณ์ด้วยสติสัมโพชฌงค์ สติสัมโพชฌงค์ก็เป็นสติที่จะนำไปสู่การตรัสรู้นะคะ แต่ในวันนี้เราจะยังไม่ได้พูดกันถึงเรื่องของโพชฌงค์นะคะ สมาธินั้น ต้องการองค์ประกอบหรือสิ่งที่เกี่ยวข้องก็คือ ต้องการสัปปายะธรรม สัปปายะก็หมายความว่าความเหมาะสม ที่จะอำนวยความสะดวกสบายในการประพฤติปฏิบัติสมาธิ สัปปายธรรมที่เหมาะสมก็เช่นความเหมาะสมทางกาย กายไม่เหน็ดเหนื่อย เสื้อผ้าไม่ รัดเนื้อรัดตัว เป็นต้น แล้วก็ไม่ไม่ไม่เพลียไม่หิวไม่ง่วง มีกายที่สดชื่น สถานที่สิ่งแวดล้อมเหมาะสม มีความสงบสงัดพอสมควร มีกัลยาณมิตรที่จะสามารถให้คำแนะนำ ในการปฏิบัติสมาธิหรือช่วยเป็นกำลังใจที่จะให้การปฏิบัตินั้นถูกต้อง นอกจากนั้นก็ต้องมีการสร้างอารมณ์ให้สงบเย็น ถ้ายังมีความวุ่นวายอยู่ ยังเย็นอยู่ก็ต้องใช้ลมหายใจ ขับไล่ไปตามวิธีของอานาปานสติจนกระทั่งจิตที่วุ่นหรือร้อนค่อยๆเย็นลงว่างลงจนกระทั่งมีความสงบเย็นบังเกิดขึ้น นอกจากนี้นอกจากสัปปายธรรมนะคะก็จำเป็นจะต้องมีปัญญาคือมีสัมมาทิฏฐิ ที่จะรู้ประโยชน์ของสมาธิที่ถูกต้อง ไม่ใช่คิดว่าเมื่อมาปฏิบัติสมาธิแล้ว ต้องมีหูทิพตาทิพ ต้องทำอะไรได้พิเศษหรือวิเศษกว่าคนอื่น ยิ่งเหนือความ คาดหมายหรือคาดไม่ถึงหรือคนอื่นทำไม่ได้ยิ่งดีนั่นไม่ใช่จุดหมายปลายทางของสมาธิ ถ้ามีสัมมาทิฏฐิเป็นปัญญานำหน้าการทำสมาธิก็จะรู้ว่า จุดมุ่งหมายของการทำสมาธิ คือเพื่อให้บังเกิดความสงบเย็นนะคะ ให้จิตนี้ที่วุ่นวายสงบเย็นตามลำดับจนกระทั่งเป็นบาทฐานของปัญญาให้เกิดขึ้นเพื่อจะได้สามารถ มีนิพพานเป็นอารมณ์ แล้วก็กำจัดกิเลสอาสวะชั้นละเอียดจนถึงที่สุดไม่ให้เหลือหลอ นั่นก็คือการดับอุปาทานขันธ์ความยึดมั่นถือมั่น ในขันธ์ห้าในความเป็นตัวตนออกได้แล้วความทุกข์ก็จะดับได้อย่างสิ้นเชิง นอกจากมีปัญญาแล้วก็ต้องมีศีลดังที่กล่าวแล้วในตอนต้น คือความถูกต้องทางกายทางวาจา แล้วก็ทางใจด้วยแน่นอนเป็นปัจจัย จึงจะเป็นองค์ประกอบ ในการดำรงชีวิตของผู้ปฏิบัติสมาธิภาวนา ฉะนั้นจุดหมายสูงสุดหรือความหมายชั้นลึกของการปฏิบัติสมาธิหรือเจริญสมาธิก็คือ ให้มีเอกัคคตาจิต เพื่อการมีเอกัคคตาจิตคือจิตที่รวมกันเป็นหนึ่งดิ่งลึก แน่วแน่นั่นเป็นเอกัคคตาจิต ที่มีพระนิพพานเป็นอารมณ์นี่คือจุดหมายสูงสุดเป็นจุดหมายที่ถูกต้องตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงสอนนะคะ ทีนี้สมาธิที่ถูกต้องถ้าสามารถทำได้ดังนี้ ก็จะเป็นบาทฐานให้เกิดปัญญาต่อไป คือจะช่วยให้การพัฒนาปัญญา เป็นไปได้โดยง่าย ราบรื่น แล้วก็ สูงขึ้นสูงขึ้นตามลำดับ จนเป็นปัญญาสูงสุด ปัญญาคืออะไร ปัญญาก็คือความรู้ทั่ว หรือรู้รอบ หมายถึงความรู้ที่รู้ที่ถูกต้องครบถ้วนตามที่ควรจะรู้ ความรู้ที่ถูกต้องครบถ้วนที่ควรจะรู้คืออะไร ในพุทธศาสนาไม่มีอะไรนะคะ ที่ควรจะต้องรู้ให้ถูกต้องครบถ้วน ยิ่งไปกว่า การแก้ปัญหาได้ หรือการดับทุกข์ได้ ทุกข์เมื่อพูดตามทางโลกก็คือคำว่าปัญหา เพราะฉะนั้นความรู้ที่ถูกต้องครบถ้วนก็คือ มีปัญญาที่สามารถจะแก้ปัญหาทุกอย่าง ให้ราบรื่นเรียบร้อยเป็นผลดี